ก็จะมาเรียน กันต่อนะครับ เรื่องดัชนีชี้วัดนะครับ หรือ Indicator นะครับ เนื่องจากพฤติกรรมของราคาหุ้นมักเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับ จึงมีคนนำวิชาสถิติ มาประยุกต์ใช้ และก็จากการนำวิชาสถิติและคณิตศาสตร์มาคำนวณนะครับ จึงเกิดเป็นรูปแบบต่างๆ และการใช้งานก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ที่นิยมใช้กัน มากๆ ก็จะมีอยู่ 4 ตัวนี้นะครับ ก็คือมี MACD นะครับ Moving Average Convergence Divergence เราอาจจะได้ยินบ่อยๆ เกิดสัญญาณ Convergence สัญญาณ Divergence มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อ นะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือ RSI นะครับ Relative Strength Index นะครับ อันที่ 3 ก็คือพวก Stochastic นะครับ จะมีทั้ง Fast และ Slow นะครับ และการที่ 4 คือ Direction Movement Index นะครับ 4 ตัวนี้นะครับเป็น Indicator ที่นิยมใช้นะครับ แต่ว่า 3 ตัวหลังเนี่ยครับ RSI Stochastic แล้วก็ Direction Movement เนี่ยจะเป็น ดัชนีวัดความแกว่งนะครับ ซึ่งจะมีค่าวัดระหว่าง 0 ถึง 100 นะครับ ถ้านึกไม่ออกว่ามันเป็นยังไงก็ลองนึกถึงเวลาเราขับรถยนต์นะครับ รอบเครื่องยนต์ ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นเราถ้าเราเข้าเกียร์หนึ่ง อาจจะลากไปถึง 4,000 รอบ นะครับ หรือว่า 5,000 รอบอะไรก็แล้วแต่ มันจะเริ่มตื้อนะครับ เราต้องเปลี่ยนเกียร์ครับว่าพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อ หุ้นขึ้นมาถึง ระดับหนึ่งนะครับ RSI หรือว่า Slow Stochastic หรือว่า DMI เนี่ย ขึ้นมาสูงๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวบอกว่า หุ้นจะต้องมีการพักกันก่อนนะครับ แต่ ถ้าเป็นตลาดที่อยู่ในภาวะกระทิงจริงๆนะครับ เราจะใช้ MACD เป็นตัววัดค่านะเพราะว่าบางทีมันอยู่ในภาวะ overbought มากๆ ก็ยังหุ้นก็ยังไปได้อยู่เรื่อยๆ เราจึงต้องใช้ MACD เป็นตัววัดแทน นะครับ เพราะว่า MACD ไม่ได้เป็นตัววัดความแกว่งนะครับ เรามาดูกันนะครับ MACD นะครับ Moving Average Convergence Divergence นะครับ เป็นดัชนีติดตามแนวโน้มของราคานะครับ ผู้คิดค้นขึ้นมาก็คือมิสเตอร์เจอรัลแอปเปิลนะครับ ในปีคศ 1979 นะครับ เส้น MACD สร้างขึ้นโดยใช้ความแตกต่างของเส้นค่าเฉลี่ย 2 เส้นนะครับ โดยทั่วไปใช้ 12 วันและ 26 วัน สัญญาณซื้อปรากฏเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เร็วตัดขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ช้านะครับ สัญญาณทั้งสองแบบเกิดขึ้นจะได้รับการยืนยันเมื่อเส้นทั้งสอง ตัดผ่าน zero line นะครับ ครับสัญญาณซื้อจะเกิดขึ้นเมื่อเกิดอาการขัดแย้งทางบวกนะครับ หรือจะเรียกว่า positive divergence นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวจะมา ให้ดูนะครับ สองเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เร็วตัดขึ้นเหนือเส้นเคลื่อนที่ช้านะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ เส้นทั้งสองวิ่งผ่านศูนย์ทั้งคู่นะครับสัญญาณขายจะเกิดก็คือตรงกันข้ามนะครับ ก็คือว่าตัดลงนะครับ ดูนะครับ MACD เส้นสีแดงนี้จะเป็นเส้น เร็วนะครับส่วนเส้นสีม่วงจะเป็นเส้นช้านะครับ ถ้าเกิดเส้นสีแดงตัดเส้นสีม่วงมานะครับตรงมุมด้านซ้ายเนี่ยนะครับ อย่างนั้นเป็นสัญญาณขายนะครับ ถ้าเกิดว่า ตัดขึ้นนะครับสีแดงตัดเส้นสีม่วงขึ้นนะครับอย่างตรงกลางภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณซื้อนะครับ แล้วถ้าเคลื่อน ไปอีกนะครับไปทางขวาอย่างเงี้ย แล้วเส้นสีแดงมาแตะเส้นสีม่วง แต่ไม่ตัดลงมานะครับก็แสดงถึงภาวะหุ้นที่กำลังยังดีอยู่นะครับ จนกระทั่งมันตัดลงจึงจะให้สัญญาณขายนะครับ โดยเฉพาะถ้าตัดอยู่เหนือเส้นศูนย์นะครับอย่างที่บอกนะครับจะเป็นสัญญาณขาย ส่วนดัชนีวัดความแกว่งนะฮะหรือ oscillator นะพวกนี้ ก็จะมี indicator มักจะมีค่าการวัด0ถึง100นั่นเองนะครับ ถ้า indicator แต่ระดับเข้าสู่บริเวณขอบบนจะเข้าสู่เขตการซื้อมากเกินไปนะครับ ตั้งแต่70ถึง100เนี่ยเขาจะเข้าเขต overbought แล้วนะครับ ถ้าเกิด indicator ตกลงสู่บริเวณขอบล่างนะครับจะเข้าสู่เขตการขายมากเกินไป นะครับหรือ oversold โดยทั่วๆไปประมาณ0ถึง30นะครับ ครับ RSI นะครับจะเป็น ดัชนีวัดความแข็งแรงของตลาดนะครับ Relative Strength Index นะครับ ถูกพัฒนาขึ้นโดย J. Well Wider นะครับ Junior นะครับเขามีสูตรคำนวณ อย่างที่ดังในภาพนี้นะครับ บอกว่าเมื่อ RSI มีค่ามากกว่า 70 จะเข้าเขตการซื้อมากเกินไปนะครับดู overbought นะครับ และถ้ามีค่าน้อยกว่า 30 จะเข้าเขตการขายมากเกินไปแล้วนะครับ หรือ oversold นะครับ แต่เมื่อเส้น RSI ตัดค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ขึ้นนะครับเป็นสัญญาณซื้อนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิด ขึ้นที่บริเวณ0ถึง30นะครับบริเวณที่ oversold นะครับ เป็นทางตรงกันข้ามนะครับเมื่อเส้น RSI ตัดค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ลง ก็จะเป็นสัญญาณขายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดบริเวณ overbought นะครับ อย่างในภาพนี้นะครับ ด้านบนคือ overbought zone นะครับแถบตัวหนังสือสีแดงนะครับ ส่วนตัวหนังสือสีแดงเหมือนกันนะครับ ข้างล่างต่ำกว่า 30 นี่จะเป็น oversold zone นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ดังในภาพในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนั่นนะครับ ถ้าเกิดด้านบนนะครับ เหนือ overbought zone นะครับเขาเรียกว่า top failure swing นะครับ ก็คือว่า